สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาบนเขาลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าที่เขาไว้ปิ้งปิ้งย่างย่างค่ะ แล้วก็ก็จะเอาหินมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บหินเพื่อจะให้เป็นสนามหญ้าที่เตียนหินนะคะ ไม่ให้มีหินนะคะ มีนกบินนี่นะคะ เขาก็เก็บมารวมกันอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำเตียนแบบนี้ค่ะ ไม่ให้มีหินระเกะระกะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปกองกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสนามหญ้าค่ะ นี่นะคะ เขาก็กองกันอยู่อย่างนี้เนาะ หินต่างๆ ก็มากองกันอยู่อย่างนี้นะ นี่ก็ทำเป็นสนามหญ้าไว้เล่นนะคะ เดี๋ยวคนก็จะมาอาบแดดกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้มันติดทะเลเนาะ แต่ตอนนี้ลมแรงค่ะ เย็นนะคะ แล้วเราจะพาไปดูที่ปิ้งปิ้งย่างย่างค่ะ ตรงนี้ก็ไว้ทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมหลายอย่างนะคะ ไว้มาปิ้งย่างกันอยู่ตรงนี้นะคะ เตาปิ้งปิ้งย่างย่าง แล้วก็จะมีไม้ไว้นั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะเล่นอยู่แถวนี้ เด็กๆก็จะเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ตรงนี้ก็ผู้ใหญ่ก็อาบแดดกันไปนะคะ เด็กๆก็เล่นกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นป่าป่าอีกป่าหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นซุ้มไว้เล่นนะคะสำหรับเด็กๆหรือ กลางคืนก็อาจจะมีสัตว์มาพักก็ได้นะคะ กลางวันเด็กๆก็ถ้าครอบครัวไหนมาก็จะมาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็กลางคืนก็เป็นที่หลับที่นอนของสัตว์ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือได้ทำความอบอุ่นให้สัตว์ได้เหมือนกันนะคะ เข้ามาหลบมาหลบภัยอยู่ในนี้ได้นะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ กลางคืนก็มีสัตว์นะคะ กวางอย่างนี้เป็นต้น โดยรวมตรงนี้ก็คือสถานที่จัดเอาไว้สำหรับมาอาบแดดค่ะ วันนี้แดดดีมากค่ะ พี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะวันนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศบริเวณนี้นะ จะเป็นทางเดินออกกำลังกายกันค่ะ เพราะตรงนี้อยู่ติดทะเลนะคะ ตรงนี้อยู่ติดทะเลค่ะ อากาศสวยมากวันนี้ บรรยากาศสดชื่น แต่ก็มีลมเย็นมาปะทะ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลนะคะนี่ แล้วก็มีไฮไลท์เยอะแยะตรงนี้ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ